หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของช่องเราอย่างทาง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับสเตฟานจากช่อง Anti Hero และ Sir-Oh ในเกมแดงเดือดระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สองถึงเก้า มีนาคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทหากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคยแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรงระบบ auto แบบจัดเต็มสนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวของหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวลือหนาหูกับทีมของเรามากที่สุดในรอบเดือนที่ผ่านมากับทางเอ็นโซ่ แฟร์นานเดสห้องเครื่องตัวเก่งของเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้า เขาเพิ่งย้ายจากลิเวอร์เพลทในลีกบ้านเกิดมาอยู่ประเทศโปรตุเกสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคาในเบื้องต้นเพียงแค่ สิบ ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก แปด ล้านยูโร ทว่าเจ้าตัวกลับระเบิดฟอร์มเทพได้ในทันทีจนก้าวขึ้นมาติดทีมชาติอาร์เจนตินาของกุนซือเรโอเนล สคาโรนีและเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ขุนพลชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ เขาเป็นหัวใจในแดนกลางที่ช่วยทัพฟ้าขาวผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับสอยรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้มาครองได้อีกด้วย นั่นทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวพัวพันกับสโมสรชั้นนำมากมายทั่วยุโรปโดยเฉพาะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าพร้อมจะจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญาของนักเตะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรหรือราว หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามล่าสุดเปโดรเซพูเวดานักข่าวชื่อดังจากแดนฝอยทองก็ออกมาอัปเดตถึงเรื่องนี้เมื่อเขายืนยันว่าเบนฟิก้ายังไม่ได้รับข้อเสนอไม่ว่าจะเป็นจากสโมสรใดๆทั้งนั้น เบนฟิก้ายังไม่ได้รับข้อเสนอสำหรับเอนโซ แฟร์นันเดสทั้งจากเชลซี ลิเวอร์พูล หรือเรอัลมาดริดนะ เซพูเวดาโพสต์ยืนยันผ่านหน้า Twitter ส่วนตัวของเขา มันยังไม่มีการเจรจาใดๆระหว่างสโมสรเบนฟิก้ากับทีมอื่นๆแต่มันมีการพูดคุยกันจริงระหว่างเอเย่นส่วนตัวของนักเตะกับอีกหลายสโมสรทางเบนฟิก้าจะไม่ยอมขายเขาต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนหน้ากันบ้าง ก่อนหน้านี้โรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ดาวยิงทีมชาติบราซิลมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บทำให้เขาพลาดการลงสนามช่วยทีมในศึกคาราบาวคัพกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดกับทางแอสตันวิลล่า อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็สลัดอาการบาดเจ็บได้แล้วและเตรียมกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลืออีกครั้งซึ่งจะช่วยเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกให้กับทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ ทว่าสำหรับเกมในคืนวันศุกร์นี้ซึ่งทีมของเรามีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้อาจจะยังเร็วเกินไปสำหรับเฟอร์เมโนที่จะหวนคืนสนาม ขอขอบคุณพระเจ้าที่ผมหายกลับมาแล้วเฟอร์เมโนกล่าว บางทีผมน่าจะกลับมาซ้อมได้ในวันพรุ่งนี้แต่แม้จะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วผมก็ยังไม่น่าจะพร้อมทันสำหรับเกมต่อไปกับทางเลสเตอร์ ทว่าผมน่าจะกลับมาได้ในเกมหลังจากนั้นที่เราจะเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดดังนั้นมันถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะหากพูดถึงฟอร์มการเล่นส่วนตัวผมเองก็ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ดีเลย แต่แน่นอนว่าในภาพรวมของทีมแล้วเราอาจจะออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยจะสู้ดีนะแต่เรากำลังกลับมาต้องขอขอบคุณงานที่เราทุ่มเทลงไปและจิตใจที่ไม่เคยยอมแพ้ในตอนนี้เราได้กลับมาเข้าฟอร์มแล้ว ทั้งนี้เฟอร์เมโนยังใช้โอกาสเดียวกันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงความผิดหวังที่พลาดตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกและทำได้แค่เชียร์อยู่ที่บ้านโดยทัพเซเรเซาจอดป้ายเพียงแค่รอบก่อนรองชนะเลิศเท่านั้น มันน่าผิดหวังที่ผมไม่ถูกเรียกตัวไปเล่นฟุตบอลโลกนะเฟอร์เมโนกล่าวต่อ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่านั่นคือวัตถุประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าและผมก็จำเป็นจะต้องทำใจยอมรับ แต่แม้กระนั้นการที่ผมไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกมันจะกลายมาเป็นแรงกระตุ้นที่มากขึ้นกว่าเดิมสำหรับตัวผมเพราะผมจะมุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อที่จะกลับไปติดทัพเซเรเซา ไหนๆก็พูดถึงนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างทีมของเรากับแอสตันวิลล่ากันบ้าง ในเกมดังกล่าวแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเป็นคนแอสซิสต์ให้กับประตูเบิกร่องของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และนั่นก็ทำให้เขาได้สร้างสถิติใหม่ให้เกิดขึ้นกับการกลายมาเป็นกองหลังที่แอสซิสต์ได้สูงที่สุดตลอดกาลของลีกสูงสุดอังกฤษที่ ห้าสิบสี่ ลูกแซงหน้าสถิติเดิมของทางเลตันเบนส์ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันความสุดยอดของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีได้ดีที่สุด นั่นทำให้จอห์นบาร์นส์อดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราออกมาเอ่ยปากชื่นชมทางโรเบิร์ตสันแต่สิ่งที่เขาโฟกัสหาใช่เรื่องการเติมเกมรุกเพื่อช่วยทีมไม่หากแต่เป็นการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นต่างหาก แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเป็นนักเตะที่แสนพิเศษมากเลยนะบาร์นส์กล่าว ใช่เลยเขาเป็นคนที่เล่นฟุตบอลโดยมีความคิดสร้างสรรค์มากมันก็เป็นเหมือนอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นแหละเมื่อพูดถึงในเชิงของการทำแอสซิสต์ พวกเขาทั้งคู่ต่างก็แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากมายแต่ร็อบโบมีความเป็นกองหลังชั้นยอดด้วยเขาป้องกันคู่แข่งจากการเข้าทำประตูเขาคือฟูลแบ็กและคอยระแวดระวังในการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรับของเขายอดเยี่ยมมากๆเขาเป็นคนที่มีความครบเครื่องในทุกๆด้านพวกคุณอาจจะพูดกันถึงเรื่องการทำแอสซิสต์ของเขาแต่ผมกลับมองในอีกมุมหนึ่งนะ ผมสนใจว่าเขาจะหยุดคู่แข่งจากการทำประตูได้กี่ลูกมากกว่าเพราะนั่นคือหัวใจหลักของคนที่เล่นเป็นกองหลังส่วนเรื่องแอสซิสต์ที่เขาทำได้ผมมองว่ามันคือโบนัส ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวที่กลายมาเป็นประเด็นข่าวใหญ่ที่สุดของเราในรอบวันกับการเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการ หลังจากเมื่อเช้านี้สโมสรได้ออกแถลงการยืนยันการเซ็นสัญญากับโคดี้ กัคโปปีกทีมชาติฮอลแลนด์มาจาก พี เอส วี ไอโฮเฟนด้วยสนนราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก เจ็ด ล้านปอนด์ หลังจากนักเตะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาและได้มีการเปิดตัวต่อหน้าสื่อมวลชนทั้งหลายที่มารอทำข่าวในเช้ามืดวันนี้ อย่างไรก็ตามตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมายืนยันว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของดีลนี้ก็คือเยอร์เก้น คล็อป นั่นทำให้สิ่งที่บรรดาสื่อทั้งหลายโฟกัสกันเป็นพิเศษ ก็คือการพบกันระหว่างคล็อปกับกักโป และสโมสรก็ได้มีการปล่อยคลิปภาพที่ทำให้เราได้เห็นความน่าประทับใจของพวกเขาทั้งคู่ เมื่อทันทีที่กักโปเดินทางมาถึงสนามซ้อม แอคซ่า Training Center ของสโมสร คล็อปก็ได้เข้าไปจับมือและเข้าสวมกอดกับเขาด้วยความอบอุ่น เพื่อเป็นการต้อนรับลูกทีมคนใหม่ของเขา เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ยังคงอยู่กับเรื่องราวการย้ายทีมของโคดี้ กัคโป มาอยู่กับทีมของเราต่อเนื่องกันไปเลยกันอีกสักข่าว อย่างที่เราทราบกันดีว่านี่คืออีกหนึ่งดีลที่ลิเวอร์พูลไปปาดหน้าทีมคู่อริตลอดกาลอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จ้องทางกักโปอยู่ตาเป็นมันตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเจ้าตัวเองก็เลือกย้ายมาแอนฟิลด์ นั่นทำให้บรรดาแฟนบอลของ Red Devil ที่เมืองนอกออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง โดยส่วนใหญ่จะเป็นในเชิงการโจมตีผู้บริหารของทีมตัวเอง ที่ปล่อยให้ของดีเช่นนี้หลุดมือไปอยู่กับทีมคู่แข่ง ทว่าล่าสุดเจมี่ โอ ฮาร่า อดีตห้องเครื่องของทางท็อตแนมฮอสเปอร์ ที่ในตอนนี้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลอย่างเต็มตัว ก็ออกมาชี้ชัดถึงสาเหตุที่ใครๆต่างก็อยากมาอยู่กับลิเวอร์พูลมากกว่ายูไนเต็ด เมื่อผมมองดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ และหันกลับไปมองดูลิเวอร์พูล หากผมเป็นนักฟุตบอลระดับท็อปเหมือนอย่างกักโป และกำลังคิดเรื่องการย้ายทีม ผมก็คงจะเลือกลิเวอร์พูลเหมือนกัน โอฮาร่ากล่าว ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เราจะได้เห็นเลยว่ามันมีนักเตะมากมายที่ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและประสบความล้มเหลว ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็มีจนมากมายนับไม่ถ้วน มันเป็นความล้มเหลวที่น่าแปลกประหลาด และทำให้เส้นทางอาชีพของพวกเขาเหล่านั้นดำดิ่ง แต่คุณไปลิเวอร์พูลคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย เราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ